สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง ริวเบาครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงานหกล้อดำกรีนครับ ทีมงานป๋าตุงครับ หรือแซมวิ่งครับ หรือหกล้อดำกรีนนั่นแหละ เหลืองอร่ามงามแท้ งานลอกหน้าดินครับ หรือลอกหรือขุดสระนี่ไม่รู้นะ อย่างลึกเลย หน้าดินสวยๆครับ สนใจติดต่อได้ครับนี่ <coughs> ขายทุกคันครับ ขาย โบกได้ครับ มาแล้วครับ นิมรอริก Channel ครับโดยนะแซกผมเซอร์ของเรานี่เองครับ ไม่ได้เจอนานครับไอ้ขาว โอ้ ยังหล่อเหมือนเดิมครับ แต่ไม่มีบังฝุ่นกลางเหมือนเดิมเลย อ้าวบังรถแมคโครเขาเลยนะแซก ไม่อยากเดินไปนะทุกคนแดดร้อนมากเลย อ่ะเต็มแล้ว210ครับ JO8D หรือเปล่าเนี่ย ฮีโน่หน้ายักษ์ เนี่ยพอดีพอดีครับใส่ดิน ไม่มากไม่น้อยครับ สมราคาครับน้ำมันแพง ใส่มากเดี๋ยวว่าถนนพังครับ ใส่น้อยเดี๋ยวว่า ไม่คุ้มครับ อ่ะถอยไปลูกพี่ เนี่ยใครจะแต่งซิงไฮเทคทรง ยุ่นผสมไทยนี่ผมแนะนำทรงนี้เลยครับ แก๊ปนี่ของยุ่นเนาะนาซานี่ของไทยครับ ใส่หมวกครับ แล้วก็บังฝุ่นหน้า ไม่ต้องใส่ไอ้นั่นเลดก็ได้ มันก็สวยของมันครับ สวยไปในตัวครับ แต่สีอื่นผมไม่รู้นะ แต่สีขาวผมว่าสวยนะ ซิงไฮเทค210แรงม้า อันนี้ ว้าหน้าดินอย่างนี้นี่ ใครเห็นก็อยากได้เลยทุกคน ต้องโบกแล้วต้องโบกแล้ว ราคากันเองครับ ราคากันเอง ใครมาจากช่องผมนี่ ได้ส่วนลดแน่นอน <laughs> ไม่ได้นะ พูดเล่นเฉยๆนะ โอ้ใส่เยอะเตะจานที่ ใส่ได้หลายมันอายแม่ลูกอ่อนเขา <laughs> คิวต่อไปน่าจะเป็นเซียนิตครับ เซียนิตปราสาทซิ่ง อันนี้ก็ยังตกเหมือนเดิมครับ คันนี้จะมาส่งสปอตไลท์ครับ วิ่งกันอยู่5คันครับ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่5ครับ4คันครับ ทีมงานนี้วิ่งกัน4คันครับ น้องมิ่งยังไม่มา น้องมิ่งน่าจะถอนมันอยู่ครับช่วงนี้ ใส่เยอะเลยจานเท่คันนี้แรงครับ คันนี้นี่แต่งออกมาจากร้านจูเนียร์อะไรแต่งครับ หรือเปล่า จูเนียร์แหละเนาะคันนี้นี่ถ้าจำไม่ผิด รอออกมาเลยครับ อันนี้ใส่ค้ำกระจกด้วยครับกันสั่น แล้วก็ค้ำหน้าครับ สปอตไลท์2ตัวครับเพิ่มความสว่างครับ คันนี้นี่รถไฟนอกรางครับ แค่นี้ก็สวยได้ครับนี่ไม่จำเป็นต้องใส่สปอตไลท์เยอะแยะครับ เต็มแล้วครับนี่ อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องริวเบาๆ ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ